สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster นมีเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็พี่โสพลโกรคิดจ้าอันนะ
สวัสดี สวัสดีเจ้า
ช่วงนี้เห็นโกรคิดนะ โฆษณาจังเลยนะคะ เป็นไงมั่งพี่ล่าสุด
ก็สนุกดีครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีพาน้องๆไปทำปั้นเซรามิกเนาะ ลงไปเมื่อประมาณวันจันทร์หรือวันอังคารมั้ง เต็มเร็วมาก ก็คือแบบ ลงไปปุ๊บก็แบบมีคนจองแล้วก็ต้องเปิดรอบพิเศษอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าเสียงตอบรับค่อนข้างที่จะดี ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะ build on เนาะ นอกจากออฟไลน์ก็จะไปเป็นออนไลน์ต่ออะไรเงี้ยครับ ก็ตอนนี้กำลังแบบคุยกัน คือแบบ มันมีหลายๆอย่างเกิดขึ้นในระยะเวลาแบบอันสั้น ก็ถือว่าโอเคครับ แล้วก็ไปได้คุยกับนักจิตวิทยาเด็ก นักพัฒนาการเด็กก็ได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกแบบโรงเรียน แล้วก็โรงเรียนทางเลือกเนาะที่อยู่ในเชียงใหม่เองอะไรเงี้ยครับ ก็ได้ไปคุยกับหลายๆคน ซึ่งก็ได้ไอเดียกลับมาค่อนข้างที่เยอะ ตอนนี้ก็คือแบบกำลังวาง milestone กันอยู่ว่าใน3เดือนข้างหน้านี้ครับ เราน่าจะมี product ออกมาสักตัวหนึ่งที่สามารถที่จะขายได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ คิดว่า3เดือนข้างหน้าก็น่าจะเห็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้น ทางคอนเทนต์เองก็ถือว่าดี คือเสียงตอบรับก็โอเค ก็คือว่าที่เราเขียนเนี่ยครับ มันก็มาจากประสบการณ์จริง สิ่งที่แบบการรับมือลูกเลยนะ อย่างเช่นแบบวันนี้เขียนเรื่องว่าเด็กๆทำไมถึงโกหกอะไรเงี้ย ก็จะแบ่งเป็นช่วงๆไปว่าแบบเด็กโกหก2ขวบถึง3ขวบอายุประมาณเนี้ยก็โกหกเพราะอะไรอะไรเงี้ยผม แล้วก็วิธีการรับมือ ซึ่งเราก็จะไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอามาเหมือนการ back up กับบทความของเราอยู่เสมออะไรเงี้ยครับ ก็จะมีอ้างอิงทางวิชาการให้ด้วย ก็ถือว่าสนุกครับ น้องๆก็ทำอะไรที่แบบแปลกใหม่
แอบถามได้ไหมพี่ คือระหว่างสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นงานหนักแน่นอนเนาะ อย่างแบบว่าสมัยที่ทำแบบ Busy Rabbit อะไรเงี้ยค่ะ การขนส่งอะ มาเทียบกับการทำคอนเทนต์เนี่ยมันต่างกันเลยไหมคะ
มันต่างกันครับ คืออย่างตอนนั้นน่ะ เราจะยุ่งกับลูกค้า อันนี้คือเรายังไม่มีลูกค้าเยอะมาก คืออย่างเช่นว่าเราบอกว่าเราจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ยครับ เราก็ขายกิจกรรมใช่ไหม เสร็จปุ๊บก็มีคนมาสมัครก็คือจบอะไรเงี้ยครับ หมดก็คือเต็มก็คือเต็ม ก็ถ้าสมมติมีคนทักเข้ามาเราก็จะบอกว่าเต็มแล้วครับเลยเดี๋ยวจะมีนู่นนี่ต่ออะไรประมาณเนี้ย ก็ชวนเขาไปเข้ากลุ่มอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ แต่ว่าอย่างของ Busy Rabbit เองอะครับ มันไม่จบง่ายๆ อย่างเช่นแบบเวลาเราคุยกับลูกค้าสักคนนึงอะไรเงี้ยครับ แต่ละงานให้เขาเสร็จอะไรเงี้ย มันก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน แล้วก็รายละเอียดมันค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยต่างกัน ส่วนของ Grow Kid เองนะครับ มันได้เห็น process ของการตั้งแต่แบบสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมา การได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญต่างๆอะไรครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆ ได้เจอเรื่องใหม่ๆ ที่แบบเฮ้ยแบบเปิดโลกอ่ะ คืออย่างเราเคยเป็นแต่คนที่เสพคือคุณพ่อ ก็คือเราก็เลี้ยงลูกมาตามปกติ ซึ่งเราก็ทำผิดมั่งถูกมั่งอะไรเงี้ยครับผม พอมาได้ คุยกับนักจิตวิทยาหรือว่าไปอ่านหนังสือจริงๆจังอะไรเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่าเอ้ยที่จริงแล้วอ่ะเราผิดพลาดมาเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็มันมีอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะ ช่วยให้พ่อแม่หรือว่าครอบครัวอื่นๆนะครับที่สามารถที่จะทำได้ดีขึ้นกว่านี้สำหรับคนที่มีลูกก็อาจจะอินสำหรับคนที่ยังไม่มีลูกก็อาจจะแบบเฮ้ยอะไรวะแม่งแบบ ลุงลังเลยประมาณนี้ครับ
<laughs> แต่ว่าวันนี้ไม่ต้องห่วง รอบนี้ StartYup ของเรานี้มาเรื่อง StartYup แน่นอน แต่เป็น StartYup ที่แบบกินได้และมันก็มีความเป็นเด็กอยู่นะ วันนี้ที่จะคุยกัน
วันนี้ก็อย่างที่เกริ่นไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะว่าเราจะคุยกันเรื่องธุรกิจหนึ่งที่ผมเขียนให้กับ Capital Read ซึ่งน่าจะได้ลงเดือนนี้แหละเพราะว่าผ่านเรียบร้อยมาละก็เดี๋ยวน่าจะได้อ่านกันแต่ว่าวันนี้จะมาคุยให้ฟังกันก่อนแล้วกันนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับช็อกโกแลตแน่น้องหมีชอบทานช็อกโกแลตไหม
โอ้โห แน่นอนที่สุด <laughs>
ของโปร ดลูกสาวมากแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครทานช็อกโกแลตเนาะก็จะรู้จักพวกแบบ Hershey Nestle อะไรอะ Oreo อะไรพวกนี้ครับใช่ปะที่แบบที่เราเคยทานกันแต่ว่าอันนี้มันเป็นช็อกโกแลตที่แตกต่างนิดนึงชื่อว่า Tony's Chocolonely นะครับ Tony's Choco นะครับแล้วก็ Lonely ก็เป็นช็อกโกแลตที่แบบเขาบอกว่าหักยังไงก็ไม่มีทางเท่ากันนะทำไมแบบเป็นช็อกโกแลตที่หักยังไงก็ไม่มีทางเท่ากันเนี่ยครับถ้าสมมติย้อนไปเมื่อประมาณ20 ปีก่อนนะครับก็คือช่วงที่ Tony's Chocolonely เนี่ยเพิ่งก่อตั้งบริษัทมานะครับตอนเนี้ยพวกเขาผ่านมา20 ปีละมีรายได้ประมาณ100ล้านยูโร ต่อปีเป็นส่วนแบ่งของตลาดประมาณ 21% ในประเทศเนเธอร์แลนด์ถ้าสมมติเรานับในประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะก็ถือว่าค่อนข้างที่เยอะแต่ว่าถ้าสมมติเรานับในระดับโลกครับถือว่าน้อยมากๆอะไรอย่างนี้ดีกว่าเพราะที่จริงแล้วตลาดช็อกโกแลตในระดับโลกอะครับโหค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะพวกเขาก็ทำแบรนด์ตรงนี้ขึ้นมานะครับผมในปี 2003 โดยที่ว่าต้นกำเนิดของ Tony's Chocolonely เนี่ย เกิดขึ้นโดย Maurice Dekker นะครับที่เป็น โปรดิวเซอร์แล้วก็ทูนวานดิเคิร์เคนซึ่งเขามีชื่อเล่นว่าโทนี่เนี่ยแหละก็เป็นผู้ผลิตรายการโทรทัศน์วิทยุชาวดัตช์ทั้งคู่ครับก็คือแบบเหมือนคล้ายๆแบบทำรายการทีวีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทีนี้ก็ไปได้ข้อมูลก็เหมือนคล้ายๆแบบไปทำรายการทีวีแล้วก็ได้ทำข้อมูลเกี่ยวกับ เรื่องของแรงงานทาสเขาเรียกว่า modern slavery เนาะแรงงานทาสที่ผิดกฎหมายแรงงานที่ผิดกฎหมายอะไรเงี้ยครับคือเขาก็เริ่มได้เรียนรู้เกี่ยวกับแรงงานทาสสมัยใหม่อะไรเงี้ยครับมันเป็นใช้แรงงานเด็กที่ผิดกฎหมายทั่วฟาร์มโกโก้ในแอฟริกาตะวันตก ซึ่งเขาก็พอได้ข้อมูลเหล่านี้มาเขาก็เริ่มตกใจว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าทั้งที่บริษัท ช็อกโกแลตหลายๆอย่างหลายๆหลายๆบริษัทที่เป็นช็อกโกแลตก็ลงนามในสัญญาว่าแบบจะไม่ใช้ แรงงานทาสในกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบทั้งสองเลยแบบสร้างความเปลี่ยนแปลงจากข้างในเนาะก็คือแบบมันสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะแบบยั่งยืนด้วยโดยที่ไม่ต้องมีการใช้แรงงานทาสเด็กในชุมชนแอฟริกาตะวันตกแบบผิดกฎหมายเลยเขาก็เลยแบบว่า อยากจะโชว์ตรงนี้ให้โลกเห็นนะครับว่าเขาสามารถที่จะสร้างแบรนด์ช็อกโกแลตที่แบบโปร่งใสแล้วก็ไม่เอาเปรียบคนที่แบบที่เป็นต้นตอของผลผลิตต่างๆอะไรเงี้ยครับผมเขาก็เลยเอาไอเดียนะครับมาสร้าง Tony's Chocolonely เนาะเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องของ Modern Slavery ให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับคือหลายคนอาจจะแบบคิดว่าเฮ้ยแรงงานทาสในปัจจุบันหรือว่าแรงงานผิดกฎหมายในปัจจุบันเนี่ยครับมันดูค่อนข้างที่ไกลตัวเนาะอย่างเราเองเนี่ยครับเราอยู่ในโลกปัจจุบันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทุกอย่างมันก็ดูแบบพัฒนาไปข้างหน้าเรื่อยๆใช่ปะมีทั้งแบบกฎหมายคุ้มครองแรงงานนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเยอะแยะเนาะมีเทคโนโลยีมาช่วยผ่อนคลายแรงงานงานหนักต่างๆอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแล้วเนี่ย Modern Slavery นะครับเป็นยังมีอยู่จริงๆเนาะเว็บไซต์ antislavery.org นะครับตอนเนี้ยบอกว่ามีคนตกเป็นทาสแรงงานทั่วโลกอะครับกว่า 40 ล้านคน ซึ่ง ในเอเชียถือว่าเยอะที่สุด 1 ใน 4 ของจำนวนนั้นหรือประมาณ 10 ล้านคนเนี่ยเป็นเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะและประมาณ 71% เป็นผู้หญิงทั้งเด็ก และผู้ใหญ่ถือว่าแบบเป็นสถิติที่ค่อนข้างสะเทือนใจสำหรับผมนะคือถ้ามองจากภายนอกแล้วว่าเขาอาจจะแบบเป็นอาจจะดูเหมือนแรงงานปกติทั่วไปนั่นแหละ เนาะก็คือแบบทำงานแต่จริงๆแล้วคนเหล่านี้ครับตกอยู่ในสภาวะของทาสที่ถูกควบคุมก็คือแบบอาจจะเผชิญหน้ากับทั้งความรุนแรงหรือการข่มขู่ต่างๆอะไรเงี้ยครับถูกบังคับให้ใช้หนี้แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อะแล้วก็บางคนก็แบบถูกยึดพาสปอร์ตต่างๆอะไรเงี้ยถูกคุกคามตกหลุมพรางเนาะคือผมก็เคยเห็นข่าวเยอะแยะนะครับที่แบบถูกหลอกไปทำงานที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็ถูกยึดพาสปอร์ตถูกปะเราก็เคยเห็นอย่างแบบคนไทยถูกหลอกไปเกาหลีใต้อะไรเงี้ยฮะ
จริงๆเมืองไทยนี่จะมีอย่างเรื่องแรงงานประมงโอ้โหชัดมากเรื่องนี้ของประเทศไทยแต่ว่า
<chuckles> ใช่ อืม
ถ้าในต่างประเทศเนี่ยมันก็จะเป็นโซนๆเหมือนกันนะคะอย่างในแอฟริกาเองเนี่ยบางแรงงานต้องบอกตามตรงว่าอย่างที่เราเห็นเนาะเวลาทำเหมืองยกตัวอย่างเช่นเหมืองหลายๆอย่างเนี่ย เหมาะมากเลยสำหรับการที่ให้เด็กลงไปเพราะว่าวิธีการขุดเนี่ยยังไม่ได้เป็นเขาเรียกว่า ISO มากขนาดนั้นนะคะ
อืม
เราก็จะเห็นว่ามีการใช้แรงงานเด็กในหลายๆครั้งนะรู้กันเลยกับนายจ้างว่าถ้ามีกล้องมาในบางครั้งเขาทำสารคดีเพื่อเปิดโปงเรื่องพวกเนี้ย ให้เด็กวิ่งไปซ่อน
อืม
เพราะฉะนั้นมันในแง่นึงนะเด็กเองก็อาจจะไม่รู้ตัวเนาะคือมันกระทำด้วยความยากจนแต่ไม่ได้รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยอย่างเงี้ยคือเรียกว่าอ่ะแรงงานทาสแต่ถ้าเป็นในยุโรปที่เราเห็นเนี่ยค่ะก็โอ้โหมีกรณีที่แบบใหญ่โตเหมือนกันคือไปเป็นลูกจ้างนะลูกจ้างหญิงเช่นแบบลูกจ้างหญิงฟิลิปปินส์อย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ก็คือไปทำหน้าที่เป็นเหมือนกับคนทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
จะพัดจะผูมีเคสหนึ่งไปอยู่ในอังกฤษแต่นายจ้างเป็นคน Middle East นะคะเป็นแบบรวยแต่เธอถูกแบบเหมือนกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ให้กินแบบเหมือนขนมปังวันละแผ่นคือเหมือนกับเฮ้ยเราคิดว่ามันไม่มีจริงกลายว่าจริงๆแล้วแบบอังกฤษเองก็โหมหนักมากเพราะว่าเราไม่รู้ใครเป็นใครพี่มันเป็นเรื่องภายใน
ใช่
บ้านอย่างเงี้ย
อืม
นายจ้างอันโหดร้ายอะแล้วเราก็จะเห็นข่าวว่าแต่เมืองไทยนี่ถ้าว่าจะมีชื่อเสียที่ค่อนข้างเขาพูดกันเยอะอะไม่ใช่เราพูดนะแต่ขออนุญาตท่านผู้ฟังก็คือเรื่องการประมงที่แบบหลอกไปอะบางทีเราเจอเคสแบบไปทำประมงแล้วบางทีก็ไม่ได้มาตรฐานเหมือนกันเนาะถูกบาดสมมติแขนหลุดแขนอะไรเงี้ย
อืม
บางทีจับโยนลงทะเลเลยนะ
อืม
ให้ตายไปเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะได้ยินบ่อยอันนี้ไม่แน่ใจถ้าผู้ฟังเคยได้ยินไหมคือเราเคยเจอเคสที่แบบไปแล่นเรืออะไรเงี้ยบางทีมันจะมีวอร์กันเนาะ
อืม อืม
บางทีเจอศพลอยขึ้นมาไม่รู้ว่าเป็นใครเราก็บางครั้งนะเราก็แอบนั่นไว้ก่อนว่าเฮ้ยสงสัยเป็นเรื่องแรงงานหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวนะวันนี้ไม่อยากให้โหดเกินไป
เราต้องบอกก่อนว่ามันเป็นปัญหาที่ระดับเขาเรียกว่าระดับโลกแรงงาน modern slavery เหล่านี้ครับคือมันเกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปบอกว่าแบบมันไม่มีหรอกนู่นนี่มันมีจริงๆนะครับก็ตามนั้นเนาะกลับมาที่ Tony's Chocolonely ก็ล็อตแรกของ Tony's Chocolonely นะครับออกมาด้วยคอนเซปต์นี่แหละก็คือว่าอยากจะแสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมของสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้อะไรเงี้ยครับก็ขายหมดอย่างรวดเร็วนะครับผมก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงในการขายแล้วก็แพ็กเกจก็จะเป็นอารมณ์แพ็กเกจจะเป็นสีแดงๆถ้าสมมติใคร search ในอินเทอร์เน็ตณเวลานี้เนาะก็ลอง search คำว่า Chocolonely ดูแล้วก็จะได้เห็นนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจสีแดงๆนะครับแล้วก็ตัวหนังสือก็จะเด่นๆนะครับซึ่งเขาเลือกใช้สีแดงเพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงในอุตสาหกรรมช็อกโกแลตตรงนี้นะครับผมแล้วก็คำว่าโทนี่ก็ย่อมาจากชื่อของเขาเนาะแล้วก็คำว่า lonely เนี่ยก็มาจากการต่อสู้เหมือนคล้ายๆกับแบบการต่อสู้กับเรื่องนี้การค้นหาเส้นทางการผลิตช็อกโกแลตแบบไม่ใช้แรงงานเด็กแบบผิดกฎหมายอย่างโดดเดี่ยวก็คือใช้คำว่า lonely มาเขาก็เลยกลายเป็น Tony's Chocolonely นะครับผมก็ตอนนี้ก็มีขายประมาณ20กว่าประเทศทั่วโลกแล้วก็มีขยายไปเรื่อยๆนะครับผมก็นี่แหละตัวหนังสือก็จะเด่นๆเพื่อสิ่งที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อว่าเขาอยากจะให้คนเข้ามาหยิบคือมันเด่นมากบนชั้นสมมติวางบนชั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนแท่งช็อกโกแลตทั่วไปคืออย่างแท่งช็อกโกแลตทั่วไปเนี่ยมันก็จะแบบสีน้ำตาลบ้างสีถ้าเป็นช็อกโกแลตนมก็จะเป็นสีฟ้าอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงแบบเด่นๆเลยก็เขาทำมาเพื่อที่ว่าจะให้คนเนี่ยเข้าไปหยิบแล้วก็พอหยิบเสร็จปุ๊บมันก็จะมีแบบ message อยู่ข้างหลังบาร์ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับผมพอเปิดเข้าไปข้างในใช่ไหมครับพอเปิดเข้าไปข้างในเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นแท่งช็อกโกแลตเนาะที่แบ่งไม่เท่ากันก็คือว่าถ้าสมมุติเราเคยเห็นพวก Hershey อะไรพวกนี้ครับก็จะมีแบบเป็นแบ่งเป็นบาร์แบบเท่าๆกันใช่ปะแต่ของเขาเนี่ยจะเป็นแบ่งแบบสี่บางอันก็แบบสามเหลี่ยมบางอันก็แบบห้าเหลี่ยมนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยครับเป็นทรงที่ไม่ใช่เป็นทรงอ่ะก็ข้างในก็จะเป็นช็อกโกแลตที่หักยังไงเนี่ยไม่ว่าคุณจะหักแบบไหนไม่ว่าคุณจะแบ่งกับใครหักยังไงก็ไม่มีทางเท่ากันก็คือเขาก็พยายามที่แสดงให้เห็นว่าถ้าคุณหักชิ้นใหญ่ไปอะไรเงี้ยครับถ้าคุณหักไปได้ชิ้นใหญ่คุณก็อาจจะเป็นเหมือนนะครับแบบบริษัทช็อกโกแลตขนาดใหญ่ถ้าสมมติคุณหักได้ชิ้นเล็กไปคุณก็อาจจะเป็นแค่ชาวนาอะไรประมาณนี้ครับคือมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับการสื่อเรื่องราวผ่านตัวผลิตภัณฑ์ของตัวเองซึ่งถ้าสมมติว่าเอาตัวช็อกโกแลตเนี่ยมาวางเนาะก็ มันจะกลายเป็นแผนผังประเทศของที่ผลิตช็อกโกแลตในแอฟริกาตะวันตกด้วยก็อย่างเช่นกานาโทโกอะไรอย่างเงี้ยครับเบนินไนจีเรียแล้วก็แคเมรูนอะไรพวกนี้ครับซึ่งเหล่านี้เขาก็จะได้วางรูปแบบไว้ผมเชื่อว่ามันเป็นสื่อที่ค่อนข้างที่ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่ชาญฉลาดเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยใช้สื่อในการซื้อสื่อเพื่อโฆษณาเลยแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันถูกพูดต่อแล้วก็แชร์ต่อไปเรื่อยๆอย่างตอนเนี้ยเรามาพูดถึงเรื่องของโทนี่ใช่ไหมโดยที่ว่าเขาไม่ได้แบบซื้อโฆษณาให้เราแบบให้เราพูดถึงอะไรเงี้ยครับก็มันเป็นเรื่องราวที่ดีๆนะครับผมโดยสโลแกนของเขาเขาก็จะบอกว่า crazy about chocolate serious about people เนาะ 100% slave free chocolate industry that's our goal อะไรเงี้ยครับก็นี่แหละคือสิ่งที่เขาอยากจะทำเขาบอกว่าอุตสาหกรรมช็อกโกแลตทั่วโลกเนี่ยมีขนาดค่อนข้างที่ใหญ่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1.3 แสนล้านดอลลาร์ทั่วโลกนะแล้วก็คาดว่าจะถึงประมาณ 2 แสนล้านภายในปี 2028 เขาก็บอกนะครับว่าช่วงที่ผ่านมามันมีชื่อเสียเกี่ยวกับ Tony's Chocolonely ด้วยเพราะว่า ของเขาเองอ่ะเขาบอกว่าเขาเป็น slave free ถูกปะตั้งแต่ต้นสายถึงปลายสายเนี่ยเขาจะมีการตรวจสอบได้ตลอดแต่ว่าดันไปร่วมมือกับบริษัทแปรรูปโกโก้รายหนึ่งชื่อว่าแบรี่ที่แบบมีข่าวว่ามีการละเมิดใช้แรงงานมนุษย์ นะก็เลยแบบกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพราะว่าตัวเองอ่ะถือว่าตัวเองแบบ slave free ถูกปะแต่ว่าดันไปทำงานร่วมกับอีกบริษัทหนึ่งที่ใช้แบบแรงงานทาสอะไรเงี้ยครับกลายเป็นปัญหาขึ้นมาในช่วงปีประมาณ2021 ที่เขาถูกเตะออกจาก slave free chocolate ก็ตอนนั้นแหละก็เลยกลายเป็นข่าวที่น้องหมีพูดขึ้นมาครับผมก็เขาก็บอกว่าสิ่งที่ทำให้ชาวนาครับผมที่อยู่ในประเทศเหล่านี้ครับอย่างในกานาเองใน Ivory Coast เองอะไรเงี้ยครับที่บริษัท ส่วนใหญ่นะครับเอาผลิตภัณฑ์ไปเงี้ยเนาะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกษตรกรเหล่านี้ครับยังต้องพึ่งพากระบวนการการปลูกและดูแลคือแบบเกษตรกรเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะเป็นแหล่งผลิตเนาะเมล็ดโกโก้อันดับหนึ่งของโลกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยังเป็นเกษตรกรที่ยากจนแล้วก็มีรายได้ที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปเนี่ยครับผมเพราะว่าราคาโกโก้ในประเทศเหล่านี้ครับถูกกำหนดโดยรัฐบาลมาตั้งแต่แรกแล้วเหมือนคล้ายๆกับแบบ farm gate price อะไรเงี้ยก็เกษตรกรเหล่านี้ก็อยู่ใต้ค่าเฉลี่ยนะเส้นความยากจนของประเทศนะครับผมแถมไม่พอพอทุกอย่างครับมันรวมกันอ่ะคือพอเอาเมล็ดเหล่านี้มารวมกันจากหลายๆประเทศเนี่ยครับมันทำให้ค่อนข้างที่จะยากในการที่จะแบบตรวจสอบ ต้นตอของแหล่งที่มาจริงๆมันก็เลยทำให้กระบวนการทั้งหมดครับตั้งแต่ต้นจนจบอะไรเงี้ยครับมันตรวจสอบยากสำหรับแบรนด์ช็อกโกแลตทั่วไป เนาะ Tony's Chocolonely ก็เลยใช้เทคโนโลยีที่เป็นที่เรารู้จักนะครับบล็อกเชนก็คือบล็อกเชนเนี่ยมาจับตั้งแต่ต้นจนจบว่าเขาสามารถที่จะ trace ได้ตั้งแต่แบบตอนนี้เรากินบาร์นี้ใช่ไหมเรารู้ได้เลยว่าแหล่งที่มาของ bean อ่ะมาจากที่ไหนอะไรเงี้ยครับแถมไม่พอเขาจะใช้พวกแบบว่าเทคโนโลยีอย่าง GPS อะไรอย่างนี้เพื่อที่จะไปจับว่าพื้นที่ฟาร์มไหนมีการปลูกที่เยอะแล้วก็เขาก็จะคาดการณ์ผลผลิตของฟาร์มนั้นขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ แบ่งรายได้ให้พวกเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดของฟาร์มครับผมว่าฟาร์มเนี่ยควรจะใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่านี้ควรจะได้รายได้ประมาณเท่านี้อะไรเงี้ยครับซึ่งในรายได้ของเขาอะครับผมทั้ง 100% เนี่ยเขาจะแบ่งประมาณ 10% เพื่อให้เกษตรกร แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบรายละเอียดเหล่านี้ได้จากเอกสารประจำปีของบริษัทด้วยนะครับผมแต่ก็มีหลายๆคนนะที่บอกว่า Tony's Chocolonely เนี่ย ทำให้ใช้คำว่า slave free อะไรอย่างเงี้ย เป็นกิมมิคเพื่อที่จะเป็นในเชิงของ marketing ในการตลาดเท่านั้นเพราะมีคนเรียกเขาว่า green washing ใช้ประโยชน์จากคำพูดเหล่านี้เพื่อที่จะให้คนไปซื้อเพื่อที่จะให้คนแบบรู้สึกแบบกินแล้วดีจังเลยอะไรเงี้ยครับผมซึ่งตัวของบริษัท Tony's Chocolonely เองก็ออกมาแถลงนะครับถึงเรื่องนี้ว่าแบบเขาก็พยายามจะบอกว่าเคยพบกรณีที่ใช้แรงงานเด็กที่ผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นในฟาร์มโกโก้ที่เราจะหาเมล็ดอยู่บ้างคืออันนี้คือสิ่งที่เขาตอบเนาะเสร็จแล้วก็บอกว่าซึ่งเราก็พูดถึงเรื่องนี้อยู่เป็นประจำนะครับผมก็คือแบบเราก็พยายามจะพูดถึงเรื่องนี้คือเราทำผิดเรายอมรับแล้วเราก็จะพยายามแก้ไขตรงนี้ก็คือเราก็จะโปร่งใสกับเรื่องนี้มาโดยตลอดอะไรเงี้ยครับซึ่งทุกคนก็จะพูดเหมือนกันนะครับว่าตอนเนี้ยอุตสาหกรรมช็อกโกแลตมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆคือแบบแค่เอาง่ายๆนะครับแค่ในไตรมาสแรกของปี 2021 อ่ะบริษัทที่ขายโอริโอพวก Dairy Milk อะไรพวกเนี้ยไตรมาสแรกทำรายได้ไปประมาณ 7.2 พันล้านเหรียญและกำไร 515 ล้านเหรียญคือมากกว่าของไอ้ Tony's Chocolonely แบบหลายเท่าตัวอะไรเงี้ยครับอันนั้นคือแค่ไตรมาสเดียวคือเราไม่นับเป็นปีนะเพราะฉะนั้นเป็นปีคือแบบค่อนข้างที่จะมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าธุรกิจมันใหญ่ไหมมันใหญ่มากแล้วก็ สิ่งที่ Tony's Chocolonely ทำนะครับมันเป็นการพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงธุรกิจอ่ะ มันไม่จำเป็นที่ต้องเอารัดเอาเปรียบคนอื่นนะ มันสามารถที่จะอยู่รอดได้เติบโตแล้วก็ทุกคนก็ได้ผลประโยชน์ที่เพียงพอครับผมก็พยายามแสดงให้โลกเห็นว่าในโลกเนี้ยมันมีความไม่เท่าเทียมกันอยู่ข้างๆตัวเรามีความไม่เท่าเทียมกันอยู่ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามและเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของความไม่เท่าเทียมนั้นแล้วก็ถ้าสมมติแบบคุณไปหยิบ Tony's Chocolonely Bar ก็จะเห็นว่านั่นแหละคือความไม่เท่าเทียมที่อยู่ในโลกของเรา
คือจริงๆคอนเซปต์มันดีมากเลยเนาะเราก็เฝ้าดูต่อไปนะคะความเติบโตของมิสเตอร์โทนี่นะคะ Chocolonely Bar นะคะ
แต่นี่เขาก็20 ปีแล้วนะน้องหมีคือมันไม่ใช่สตาร์ทอัพแบบต้นๆแล้วอ่ะแต่ว่าเขาก็ต่อสู้มาโดยตลอดอ่ะคือถ้าสมมติแบบเขาไม่ยืนหยัดกับความคิดหรือว่าแนวคิดของเขาอ่ะผมว่าป่านนี้อยู่ไม่ได้นะ
นี่นะคะก็จริงๆในไทยนี่ก็มีหลายบาร์นะคะจะมีอันนึงอย่างของจังหวัดเชียงใหม่ก็กาลเวลาอะไรแต่ว่าช็อกโกแลตแบบนี้มันก็จัดว่าเป็นพรีเมียมเนาะช็อกโกแลตพรีเมียมซึ่งก็คือเราเคยดูแบบสารคดีนะคะพูดถึงเรื่องการทำช็อกโกแลตอย่างที่พูดเลยว่าคนปลูกเนี่ยจะไม่ได้เห็นตัวผลิตภัณฑ์คือเขาเคยมีการแบบว่า
อืม อืม
เจ้าของเนี่ยเป็นชาวอังกฤษเนาะแล้วก็มาจ้างเนี่ยชาวกาเนียนเนี่ยในการปลูกแล้วจะมาดูกิจการก็คือเป็นธุรกิจครอบครัวก็บินมา แล้ววันหนึ่งอ่ะผู้ดำเนินรายการเหมือนพวก BBC อะไรเงี้ยเขาก็
อืม
เอาช็อกโกแลตเป็นแท่งให้ดูว่าเคยกินไหมปรากฏว่าไม่เคยกิน แล้วก็แบบตกใจแบบตื่นเต้นเนี่ยว่าเฮ้ยนี่คือผลิตภัณฑ์ที่เราแบบว่าเก็บให้เจ้าของเหรออะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบคนปลูกไม่ได้กินเนาะคนกินไม่ได้ปลูกคือทั้งสะเทือนใจแล้วก็ทั้งรู้สึกว่าแต่ว่าเรารู้สึกเลยว่าถ้าเป็นรายย่อยอ่ะไม่ใช่แบบแนว
<chuckles> เออ เก็บเกี่ยวมาแล้ว ใช่
Hershey อะไรเงี้ย ลำบากนะแม้กระทั่งสารคดีนั้นที่ดูคือยังไม่รู้เลยว่าทุกวันนี้บริษัทนั้นอยู่ได้หรือเปล่านะเขาทำแบบเหมือนกับช็อกโกแลตเพื่อแปลกนะคือคนอื่นจะปลูกทำช็อกโกแลตเนี่ยเพื่อเหมือนให้กินเป็นแท่งๆเงี้ยอันนี้เขาจะทำเพื่อเป็นช็อกโกแลตไว้ใช้สำหรับการทำอาหารใส่เป็นกระปุกอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ขายยากด้วยตัวมันเองเราก็เลยรู้ว่ามันก็มีคนทำธุรกิจในรูปแบบที่หลากหลายแล้วกันไม่ได้เป็นเกษตรกรโดยตรงหรอกว่าก็เป็นแบบเนี้ยจริงๆเมืองไทยเนี่ยตอนนี้เห็นว่าเริ่มทยอยปลูกโกโก้กันมากขึ้นนะคะคาเกาต้นกาเกาเนี่ย
ลำบาก อืม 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 มันน่าจะได้รับกระแสที่ดีแหละเพราะว่าคนก็เริ่มหันมากินกันเยอะขึ้นเนาะจะบอกว่าเชียงใหม่ก็จะมีพวกแบบขมช็อกโกแลตร้านขมอะไรเงี้ยครับก็ถือว่ามีการเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีมีมากขึ้น
น่าสนใจเพราะจริงๆประวัติศาสตร์โอ้สนุกค่ะเรื่องราวของช็อกโกแลตเนี่ยเราอาจจะได้มาพูดในอีกหลายตอนกับหลายบริษัทนะคะ
อืม
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็หอมปากหอมคอเนอะท่านผู้ฟังเนอะแล้วคราวหน้าเนี่ยเราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องอะไร
จะไม่ลืมสวัสดีปีใหม่ใช่ไหม
นะคะขอให้ทุกท่านเอาพี่สมพลจะอวยพรอะไรไหมสำหรับคนทำธุรกิจนี่
ไม่มีอะไรครับขอให้มีความสุขกับการทำงานเบสิกมากถ้าทำงานแล้วมีความสุขมันก็จบ
ก็ถือว่าเป็นปีใหม่ละนะคะคิดดีทำดีพูดดี
<laughs>
ผลดีจะเกิดขึ้นต่อไปนะคะ
อ่าโอเค
โอเคสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากนะคะทุกท่านแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ